วันนี้แม่ก็ไปทำฟันมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กินอะไรไม่ได้ กินไม่ค่อยได้ ต้องกิน อาหารนิ่มๆอ่อนๆ เคี้ยวข้างนี้แทน แล้วก็ ง่วง
คุณแม่ทำอะไรอยู่
แล้วก็ วันนี้ก็เหนื่อยกับเด็กดื้อมากเลย เหนื่อยจริงๆ นี่ค่ะเด็กดื้อ
ไม่ใช่หนู
เด็กดื้อ
ไม่ใช่หนูนะไม่ใช่
แล้วก็จะมีเด็กดื้ออีกคนหนึ่ง เด็กดื้ออีกคนหนึ่งตอนนี้ดึกแล้วเที่ยงคืนแล้วเด็กดื้อ
And never
ไม่รู้เวลาในการนอน เบื่อเด็กดื้อ อันนี้เด็กดื้ออีกคนหนึ่งนะคะ เด็กดื้ออีกคนหนึ่งไม่ยอมหลับยอมนอน เที่ยงคืนแล้ว
ออกไป
นี่ อันนี้เด็กดื้อ สองพี่น้อง
อุ้ยปัก
โอ้ยการได้แปรงฟันแล้วปากเธอละเหม็น
นี่ใช้ แป้ง
ยาสีฟันที่
มันชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะสมุนไพรอะไรไม่รู้ว่าของญี่ปุ่นหรือเกาหลีนี่แหละ
วันนี้แม่ก็ง่วงนอน
S
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ดึกแล้ว เบื่อ เหนื่อย
ดูยิ้มเด็ก
ออกไปไหนก็ไม่ได้ ออกไปก็ต้องรีบกลับ เพราะโควิดเยอะจริงๆ อันนี้เด็กดื้อ
แล้วมีเด็กดื้อคนหนึ่ง
เด็กดื้อ
แล้วคนนี้คุณแม่ชื่อว่าเด็กดื้อเหมือนกันนะ คุณแม่เป็นเด็กดื้อเหมือนกันนะ เดี๋ยววันหลังน้องก็จะไป ยืมโทรศัพท์คุณแม่มาถ่ายคลิปบ้างนะ แล้วเดี๋ยวน้องกัดไปรีวิวของเล่น บนชั้นน้องกันนะกับไดเกตนะคะ EP 2 กับ EP 1 นะคะโอเคนะคะบ๊ายบาย <laughs> ยังไม่บ๊ายบายนี่ แม่
ง่วงนอนแล้วอ่ะ
ฟันแม่ไปทำอะไรมา
ไปอุดฟันมา
อุ๊ยทำไมอ่ะ ฟันแม่จะหลุดเหรอ
แม่แก่แล้ว ก็อุดฟัน ตาจะปิดอยู่แล้ว เบื่อ เมื่อไหร่โควิดจะหมดสักที
ทำไมต้องมานั่งเปิด
เหนื่อยจังเลย
เอโชเฟส
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไร้สาระเต็ม
แม่อันนี้
ๆเบื่อ
เลยค่ะได้ไหม อันนี้น้องกัสทำเองนะคะ จะเอาส่งคุณครู มีหัวใจอยู่ด้านนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ กรอบรูปกรอบรูปยังไม่ได้เอารูปมาติด
ค่ะกับ ยังไม่ได้เอารูปมาเก็บนะคะ
ทำกรอบไว้ก่อน กรอบรูป
คือกล่องกระดาษนั่นเอง
กรอบรูปสวยวิบวับวิบวับ
ใค รบอกว่าสวยกดคอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคไหมคะ
โอเค กรอบรูปกันบ้านน้องกัสทำกรอบรูป เดี๋ยวยังไม่ได้เอารูปมาติดรูปครอบครัว
แม่เราได้กล่องสีชมพูหนูจำได้ว่ามันมีรูปภาพนี่
โอ้ย
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็จะไปอาบน้ำละ นอนดึกแล้วตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะคะ
น้องกัดฟันเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา
ฟันแท้ขึ้น
ถ่ายคลิปกันต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย